ตอนที่คุณอนุทินลงมาจากไปพบนายกที่ตึกไทยคู่ฟ้าไงจำได้ไหมก่อนหน้านี้ก่อนหน้าจะมาถึงวันนี้แล้วสื่อก็ดักถามคุณอนุทินเมื่อสักเมื่อวานสื่อมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็สื่อก็ไปถามคุณอนุทินว่าไปพบนายกเกือบสองชั่วโมงเนี่ยได้คุยกันเรื่องการเมืองหรือเปล่าคุณอนุทินก็บอกว่าไม่ได้คุยเรื่องอะไรเลยก็คุยกันเรื่องเนื้องานเรื่องการแก้ปัญหายาเสพติดนู่นนี่นั่นแต่สรุปว่าหลังจากนั้นมีการมาปล่อยบอกว่ามีการคุยกันเรื่องของเก้าอี้มทหนึ่งนี่แหละคุณอนุทินก็โวยเลยสิบอกอ้าวก็คุยกันว่าจะคุยกันแค่สองคนไงจะคุยกันรับรู้ในนั้นมีสามคนมีคุณหมอพรหมินทร์นายแพทย์พรหมินทร์
อ๋อ อือฮึ เหรอคะคุณอนุทินโวยวายเรื่องนี้เหรอคะ
คือคือคือไม่ได้ใช้คำว่าโวยนะแต่ก็พูดในทำนองเหมือนกับว่าคือสื่อก็ไปถามว่าอ้าวในวันนั้นท่านบอกว่าไม่ได้คุยเรื่องนี้เออแต่ว่ามันมีการออกมาแบบนี้แล้วนายกเองก็มายอมรับใช่ไหมคุณอนุทินก็พูดกับสื่อบอกว่าอ้าวก็วันนั้นคุยกันว่าจะจะคุยกันแค่สามคนจะไม่เอาออกมาเปิดเผยไงไอเราก็ทำตามข้อตกลงประมาณนี้อ่า
ที่คุณอนุทินแถลงล่าสุดวันนี้นะคะ คือบอกว่าหมอพรหมินทร์ไปหา
เมื่อวาน
ที่กระทรวงมหาดไทย
อันนั้นเมื่อวานก่อนหน้านั้นที่เขาคุยกัน
ใช่ก่อนหน้านั้นเขายืนยันคำพูดนั้นเขากลับไปกลับมาไม่ได้
อ่า
เออ คือ คือวันที่บอกว่าอยู่ทำเนียบ แล้วคุยเรื่องงาน
อ่าฮะ
เขายืนยันตรงกันทั้งคู่แหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
ทั้งนายกแล้วก็คุณอนุทิน ว่าวันนั้นคุยเรื่องงานมหาดไทย
อ่าฮะ
ในความเป็นจริงโบคิดว่าสื่อก็คาดเดาได้ว่ามันก็อาจจะมีการคุยกันเรื่องนี้แบบว่าเกริ่นๆไว้ก่อน
คือวันนั้นเป็นข่าวออกมาเลยนะ
ใช่
คือคือก่อนหน้าหลังหลัง
ก็คือมีการปล่อยข่าว
หลังจากที่คุณอนุทินลงมามีโทรศัพท์สายหนึ่งจากนักการเมืองคนหนึ่งโทรหาคุณอนุทินแล้วไถ่ถามเรื่องของการปรับครม.นี่แหละคือคุณอนุทินก็เหมือนกับว่าอ้าวก็นักการเมืองด้วยกันก็คุยกันไงก็คุยกันในข้อมูลที่คุยกันประมาณนั้นแล้วก็สื่อก็เข้าใจว่านักการเมืองคนนี้แหละที่เอาข้อมูลเนี้ยออกมาปล่อยให้บรรดาสื่อรู้อ่าแล้วสื่อก็เลยไปถามเหมือนไปถามเขาไปถามหลังไมค์อ่ะ
ก็คือเขากำลังพยายามจะบอกว่าคุณอนุทินโกหกถูกไหม
อ่า ใช่ประมาณเหมือนจะอย่างนี้คุณอนุทินก็ต้องพูดไงบอกว่าก็อ้าวก็คุยกันว่าจะคุยกันแค่สามคนจบแค่นั้นแล้วก็ตกลงกันว่าออกมาก็จะมาพูด
ประเด็นนี้คือทุกคนโกหกใช่ป่ะ
เออใช่คือคือ
กำลังยืนยันว่าทุกคนโกหกใช่ป่ะ
ไม่ ข้อมูลที่เขาคุยกันนะเขาไม่ได้โกหกหรอกแต่เขาตกลงกันไงว่าจะคุยกันสามคนแล้วออกมาถ้าสื่อถามก็จะให้บอกว่าไม่ได้คุยกันเรื่องมทหนึ่งในวันนั้นนะณวันนั้น
อ๋อก็คือจะ ตอนนี้กำลังจะบอกว่าทั้งสามคนเนี่ยรวมหัวกันโกหกสื่ออย่างนี้เหรอ
ก็ก็ก็นั่นแหละก็เหมือนกับคุณอนุทินโดนหักหลังไงมันเหมือนกับว่าถ้าถ้าออกมาบอกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าคุณอนุทินเนี่ยออกมาโกหกสื่อเพราะงั้น
<chuckles> แล้วตกลงโกหกสื่อไหม
คุณอนุทินเขาก็ต้องออกมาพูดไงพูดอันนี้เป็นพูดแบบพูดหลังไมค์แต่ว่าดิฉันอ่ะ confirm มาว่าพูดได้นะอ่าพูดหลังไมค์นักข่าวเขาก็พูดนักข่าวบอกว่าอ้าวก็วันนั้นคุยกันบอกว่าให้ให้พูดให้พูดแบบนี้
อืม
ยัง ยังไม่ให้พูดความคืบหน้าในเรื่องนี้ก่อนในทำนองนั้น อ่า ก็เลยกลายเป็นว่าคุณอนุทินก็ต้องรู้สึกดิ หน้าชานิดนึง
อ่ะสรุปว่าทุกคนโดนโกหก
ใช่ใช่ แต่วันนี้โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ออกมาแล้วไง ใช่ไหมล่ะ มันก็กลายเป็นว่า
อ่ะ
มีการยื่น deadline ให้กับพรรคภูมิใจไทยบอก สี่สิบแปด ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานนี้มีการส่ง message แบบนี้มา แต่ปรากฏว่าคุณอนุทินเองนั้นไม่รอ deadline วันนี้ก็มีการสั่งให้ทีมทำงาน คณะทำงานทั้งที่ เอ่อ มีโต๊ะทำงานอยู่ที่ม-
ค่ะ
ที่กระทรวงมหาดไทย แล้วก็โต๊ะทำงานที่ทำเนียบสั่งเก็บของเลยนะคะ ก็เตรียมตัวไปเป็นฝ่ายค้านแน่นอน
การแถลงจากปากคุณอนุทินเองล่าสุดเมื่อช่วงกลางวันนะคะ
ค่ะ
ก็มีการให้ข้อมูลกับสื่อว่านายแพทย์พรหมินทร์เนี่ยได้ไปพบที่กระทรวงมหาดไทยนะคะ
ใช
เพื่อจะบอกว่าเพื่อไทยเสนออ่าให้กระทรวงให้คุณอนุทินไปอยู่กระทรวงสาธารณสุข
่ สาธารณสุข ใช่ค่ะ
แล้วก็บวกด้วยอีกหนึ่งตำแหน่งสำหรับพรรคภูมิใจไทยก็คือรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
นายกรัฐมนตรี
ซึ่งนายแพทย์พรหมินทร์ตามคำบอกเล่าของคุณอนุทินเนี่ยก็บอกกับคุณอนุทินที่กระทรวงสาธารณที่กระทรวงมหาดไทยว่าก็ไปคิดก่อนสัก สองสาม วันนะคุณอนุทินว่าไม่ได้มีการบอกว่า
อืม
สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือว่าเป็นเดดไลน์นะบอกว่าไปคิดก่อนสัก
อืม
สองสาม วัน คุณอนุทินก็ให้คำตอบไปเลยว่าก็ไม่ต้องรอ
อืม
สองสาม วันหรอกเพราะว่าทางทางเรารับไม่ได้เนื่องจากว่า
อือฮึอือฮึ อา
มันเป็นการทำผิดข้อตกลงนะคะ ก็ประเด็นหลักคุณอนุทินพูดเรื่องนี้เพราะว่า
อืม
ข้อตกลงในการมาร่วมรัฐบาลกันเนี่ยมันตกลงกันไว้แบบนี้
อืม อืม
แล้วก็ทางฝ่ายภูมิใจไทยเนี่ยได้ทำตามข้อตกลงไปแล้ว
อืม
เนอะแต่ว่าอ่าแล้วในเมื่อในการทำงานเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ขาดตกบกพร่อง ดังนั้นพรรคภูมิใจไทยก็ไม่ได้รู้สึกว่าข้อตกลงนี้มันควรจะถูกฉีกอ่ะสรุปใจความได้แบบนี้นะคะ
อืม อือฮึอือฮึอือฮึ
ก็ก็เลยยืนยันค่อนข้างจะหนักแน่นว่าก็ก็พร้อมที่จะไป
คือในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ปล่อยความคืบหน้าของกระแสเรื่องนี้มาก็แน่นอนก็มาจากฝั่งของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ
อืม อือฮึ
บวกกับพรรคบางพรรคนะที่ ที่ ที่เป็นพรรคนั่นแหละที่เพิ่งเปิดขึ้นมา เขาก็เป็นคนที่ปล่อยกระแสเรื่องนี้มาตลอดไง บอกว่ายื่น deadline แล้วอะไรนี้ก็เป็นฝั่งนี้เป็นคนปล่อยทั้งนั้น
อืมอืม
นะแต่ว่าในส่วนคุณอนุทินก็อีกเรื่องหนึ่งไง เขาไม่ได้พูดคำนี้ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าสิ่งที่เขาได้พูดคุยกันกับนายแพทย์พรหมินทร์เมื่อวานนี้ก็คือยืนยัน ยืนยันในหมุดหมายเดิมของ ของพรรคภูมิใจไทย หรือคุณอนุทินว่ายังไงก็จะขออยู่ที่เดิม
ค่ะ
ถ้า ถ้าไม่ ถ้ามีการปรับเปลี่ยนออกไปก็คือก็ขอไปเป็นฝ่ายค้าน ก็พูดชัดเจนนะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเนี่ยมันเป็นเพราะว่าความบกพร่องในงานของกระทรวงมหาดไทยหรือเรื่องยาเสพติดอะไรหรือเปล่านะคะ
อืม
คุณอนุทินก็บอกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องนั้นอยู่แล้วนะเพราะว่า
อืม
งานทุกอย่างก็คือมีอะไรก็จัดการไปหมดมันก็
ใช่
คือในสายตาของเขามันก็ราบรื่นแหละ จริงๆแล้วเรื่องยาเสพติดเนี่ยมันก็เป็นเมสเสจที่ทางเพื่อไทยพยายามที่จะใช้ผ่านองคาพยพเครือข่ายต่างๆนะว่าเนี่ยต้องไปเพราะปัญหายาเสพติด
อือฮึอือฮึอือฮึ
ในความเป็นจริงแล้ว ช่วงที่ผ่านมาเราได้ยินอะไรที่เป็นความไม่ปกติเกี่ยวกับการจัดการยาเสพติดหรือเปล่า
อืม
หรือจริงๆแล้วเรื่องยาเสพติดเนี่ย มันเป็นเรื่องของกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเดียวหรือเปล่า อ่า ต้องดูองค์ องคาพยพของการจัดการปัญหายาเสพติดเนี่ย
อืม อืม
มีทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งอยู่ under นายก
กระทรวงยุติธรรม
มีปปส
อืม
อยู่ under นายก
อ่าฮะ
มีทหารอยู่ under กลาโหม แล้วก็มีฝ่ายปกครองที่เป็นกองหนุน
อือฮึ อ่าฮะ
ก็อยู่กับมหาดไทย
ใช่
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็โดยสภาพคิดว่าทุกคนก็รู้แหละว่าเหตุผลจริงๆเนี่ย
อืม
มันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องนี้
คือ คือในการปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีเนี่ย เอาจริงๆในหลักการใช่ไหมคะ เวลาที่เขาจะมีการเปลี่ยนนั่นหมายความว่าอาจทำงานไม่ตอบโจทย์ ไม่มีผลงาน แต่ว่าใน ในช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณอนุทินก็พิสูจน์ให้เห็นเนาะ ว่าก็ทำหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เขาบอกไงว่าในครั้งที่คุยกันที่ตึกไทยคู่ฟ้าสามคนเนี่ย ก็ฝั่งนายกกับนายแพทย์พรหมินทร์ก็ร่ายยาวมาแหละ คุณอนุทินน่ะถามไปสั้นๆคำเดียวว่าผมผิดอะไร นั่นเป็น wording เลยนะ wording ที่ถามว่าที่จะปรับเปลี่ยนออกจากมทหนึ่งอ่ะ ผมผิดอะไร นี่คือ wording ที่คุณอนุทินถามที่ตึกไทยคู่ฟ้า
อืม
ส่วนนายแพทย์พรหมินทร์ก็เหมือนกับว่ามา มาถามกันอีกรอบเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ ใช้เวลาคุยกันชั่วโมงกว่าเนี่ยที่ ที่กระทรวงเนี่ย ก็ได้รับคำตอบย้ำที่เดิม ก็ปรากฏว่าวันนี้ก็แน่นอนนะคะ ภาพบรรยากาศของการเมืองก็ออกมาในภาพที่เห็นนะคะ ท่านอนุทินเองก็มีการ เอ่อ บอกแล้วว่าก็จบแบบนี้แหละ end game นะคะ ประกาศไปอย่างชัดเจนไปแล้วนะคะ
อ่าคราวนี้
ยืนยันว่าไม่สามารถที่จะไปจุดๆนั้นได้นะคะ ตามข้อเสนอ
ค่ะ อืม
อืม
คำถามหนึ่งที่ เอ่อ หลายๆคนสงสัยว่าทำไมต้องเป็นมหาดไทยนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย กระทรวงอื่นๆถูกตั้งคำถามมากกว่านะ อันนี้ก็มีบทวิเคราะห์จากหลายคนนะคะ ว่าทำไมต้องเป็นกระทรวงมหาดไทยนะ อ่า มีสองท่านนะที่เขียนแล้วก็เรามาฝากในวันนี้เฉพาะส่วนที่พูดถึงว่าทำไมนะคะ คุณกิติทัศน์ชัยประสิทธิ์ค่ะ นักวิเคราะห์การเมืองอีกท่านหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์ไว้มีช่วงหนึ่งนะคะ บอกว่าถามว่าทำไมนักการเมืองยุคเก่าถึงอยากได้กระทรวงมหาดไทยนัก พูดกันตรงๆให้เข้าประเด็นเลยก็คือ กระทรวงนี้คุมข้าราชการท้องถิ่น รวมถึงงบประมาณในการพัฒนาท้องถิ่น ดังนั้นสามารถสร้างบุญคุณให้กับชาวบ้านและหัวคะแนนได้ เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการจัดตั้งหัวคะแนน และซื้อเสียงในศึกเลือกตั้ง นักการเมืองบางพรรคการเมืองยังทำตัวเหมือนกับเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วอยู่
อืม
ไม่อัปเดตสถานการณ์ และคิดว่าแค่ใช้ประชานิยมแจกเงิน หรือไปซื้อเสียงหนักๆช่วงเลือกตั้ง ก็จะทำให้ชนะเลือกตั้งได้แบบเดิมๆ ฟาดกันรุนแรงถึงขั้นจะนำสู่การยุบสภา อ่ะ อันนี้เขาก็พูดในมุมของการจัดตั้งหัวคะแนนนะ
อืม
อ่า แต่ประเด็นนี้เนี่ยวันก่อนคุณอนุทินก็พูดเหมือนกันว่า ถ้าคิดว่าอยู่มหาดไทยแล้วจะได้เปรียบในการเลือกตั้งเนี่ย รัฐมนตรีมหาดไทยคนที่แล้วคือใคร แล้วอยู่มาเก้าปีได้เปรียบในการเลือกตั้งไหมนะ
อืมอืม
อ่า อีกท่านหนึ่งที่พูดไว้น่าสนใจนะคะ กรณีประเด็นว่ากระทรวงมหาดไทยนะ
สำคัญยังไง
ใช่ค่ะ ก็คือคุณธนกรวงปัญญานะคะจากสำนักข่าว
อืม
The Standard นะ เขาก็ อ่า มีการพูดถึงว่าในช่วงที่มีการเจรจาตั้งรัฐบาลกันเนี่ย ตอนนั้นมีกระแสว่ายอมหมดขอให้ตั้งรัฐบาลก่อน
อืม
และมีคำอธิบายกันในบรรดาพรรคแกนนำ
อืม
ว่ามหาดไทยยุคนี้ไม่เหมือนยุคก่อน กลไกวันนี้ไม่ต้องอาศัยมหาดไทย ก็คือในตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าเออมันไม่สำคัญขนาดนั้นหรอกเพราะฉะนั้นก็
เขาตั้งใจมาแก้เศรษฐกิจไง
ให้ภูมิใจไทยไปเถอะนะ
อ่า
แต่คุณธนกรบอกว่าสุดท้ายมหาดไทยยังเป็นกลไกจำเป็นและยืนหนึ่งมานานแล้วนะคะ ส่วนคำถามที่ว่าพรรคแกนนำจะเอามหาดไทยคืนไปทำไม ข้อนี้เขาบอกว่าตอบไม่ยาก จะทำคาสิโนใน Entertainment Complex ต้องแก้กฎหมายพนัน
อืม
อ่ะ ที่เราเคยคุยกันเนอะว่า
ใช่ ซึ่งก็ขึ้นกับมหาดไทย
ที่มหาดไทยเป็นคนถือนะกฎหมายพนันเนี่ย
อืม ค่ะ
และยังมีกลไกที่ต้องใช้มหาดไทยในการขับเคลื่อนอีก ที่ต้องเร่งปรับตอนนี้เพื่อกันยายนปีนี้ เมื่อข้าราชการเกษียณจะได้เร่งปรับทัพข้าราชการเข้าลายตามการปรับครม.ด้วย
โผผู้ว่า อ่า ใช่
อ่า
ก็โผผู้ว่าจะมาสิงหาคมนี้ นี่คือ นี่คือหมุดหมายที่เขาถึงต้อง
อืม
ต้องเร่งนะคะ